ดีครับพบกับช่องลงทุนกันนะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 2 ของ etf msty นะครับเพื่อนๆเป็นผมขออนุญาตเรียกว่าหุ้นแล้วกัน เป็นหุ้นปันผลรายสัปดาห์นะครับเพื่อนๆ ชื่อว่า MSTY ก็ปันผล เรทอัปเดตณวันนี้นะครับ 11 มกราคม 2569 258.58% นะครับ ก็เกิน 100% โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะดีจริงไหมนะครับเพื่อนๆ เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับคร่าวๆนะครับเพื่อนๆ MSTY ก็เป็นชื่อเต็มๆคือ YieldMax MSTR Option Income Strategy ETF นะครับ สัญลักษณ์ก็คือ MSTY นะครับ ก็เป็นกองทุน ETF ที่อ้างอิงหุ้น MicroStrategy MSTR นะครับ ไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นนะครับ แต่ว่าใช้ราคาของหุ้น MSTR ในการอ้างอิง แล้วก็เอากลยุทธ์มาจับ โดยใช้การลงทุนในออปชันเรียกว่า short call put cover call long call พวกนี้นะครับ ร่วมกับมีการถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ อยู่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกระแสเงินสดบ้างเหมือนอ้างอิงราคาในหุ้น MSTR นะครับ แล้วก็ใช้กลยุทธ์ว่าเหมือนคนที่ซื้อคาดเดาว่ามันจะขึ้นมันจะลงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะกินเปอร์เซ็นต์ราคาค่าพรีเมียมไปเหมือนจองสิทธิ์นะครับ ขายค่าจองสิทธิ์ไปนะครับคร่าวๆ MSTR ก็เป็นหุ้นบริษัท MicroStrategy นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ด้านวิเคราะห์ข้อมูล แต่ปัจจุบันเนี่ยมาถือหุ้น Bitcoin ตัวทีถือ Bitcoin นะครับ ไม่ใช่หุ้น เป็นรายใหญ่เลยนะครับ ที่สุดของอเมริกาก็มีความเสี่ยงสูงเพราะว่าแปรผันตรงกับ Bitcoin นะครับเพื่อนๆ แต่ไม่ได้จ่ายปันผลนะครับ ตัวหุ้น MSTR เป็นแค่ถือตัว Bitcoin ใครที่ชอบ Bitcoin ก็ลองพิจารณาหุ้นตัวนี้ได้นะครับ แต่ก็จะมีความสวิงขึ้นลงตาม Bitcoin แล้วก็ราคาอาจจะสวิงมากกว่านะครับ เพราะว่ามันเหมือนใช้ leverage ครับใช้ตัวคูณประมาณนี้นะครับ โอเคแนวโน้มราคาปัจจุบันนะครับ อันนี้ให้เห็นตั้งแต่เดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนธันวาคม ก็แนวโน้มลดลงเรื่อยๆนะครับ ลดลงเรื่อยๆเลยเนี่ย6 เดือนย้อนหลังติดลบไป 72.3% นะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อวานก็ ติดลบ 5% นะครับ โอเคข้อมูลการจ่ายปันผลนะครับ ข้างบนก็คือเดือนธันวาคมนะครับเพื่อน จริงๆผมแคปหน้าจอมาวันที่ 10 มกราคม ขอ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆก็เป็นธันวาคมนะครับเทียบกับพฤศจิกายน เพื่อนๆจะเห็นว่าปันผลลดลงนะครับจากเดือนพฤศจิกายน 292.13% เหลือ 258.58% นะครับเพื่อนๆ อันนี้ข้อมูลการจ่ายปันผลย้อนหลัง มองจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับเพื่อนๆมกราคม มาเรื่อยๆเมื่อก่อนจ่ายเดือนละครั้งนะเพื่อนๆ เนี่ย จ่ายเดือนละครั้งมกราคมกุมภามีนาเมษาก็ไล่มา ก็จะดูเยอะหน่อย 2.2 ดอล2 ดอล 1.3 ดอลมาเรื่อยๆแต่แนวโน้มเพื่อนๆจะเห็นว่ามันลดลง จ่ายปันผลลดลงเรื่อยๆนะเพื่อนๆ จนกระทั่งมาเดือน ตุลาเริ่มจ่าย2ครั้ง3ครั้งพฤศจิกายนก็4ครั้ง นะครับ นี่ ธันวาคมจ่าย4ครั้ง เพื่อนจะเห็นนะแนวโน้มลดลงนะจาก 1จาก2ลงมาเรื่อยๆก็เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะ เปรียบเทียบข้อมูลการจ่ายปันผลปี67กับ68โอ้โห ลดลงเยอะมากเลยเพื่อน จากประมาณ137ดอลลาร์ที่จ่ายต่อปีนะ เหลือจ่ายไม่ถึง ร้อยนะ ไม่ถึง100ดอล โอเคปันผลเดือนล่าสุดนะครับด้านซ้ายมือเป็นของธันวาคมที่ผมได้รับนะ ก็เข้ามา วันที่2ธันวาคม 0.22 ดอลลาร์ หักภาษีนะที่จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาวันที่6ธันวาคม 0.23 ก็วันที่13ธันวาคม 0.19 ดอลลาร์20ธันวาคม 0.13 ดอลลาร์ โอ้เข้ามา5ครั้งนะ แล้วก็วันที่30ธันวาคม 0.17 ดอลลาร์ ก็แนวโน้มจาก 0.2 นะเพื่อนๆลงมาเหลือ 0.19 ลงไป 0.13 อันนี้ขึ้นมาเล็กน้อย ก็เป็นช่วงที่เหมือน Bitcoin มีการสวิงตัวขึ้นลงด้วยนะครับ กลยุทธ์ที่เขาใช้นะครับถ้า Bitcoin มีความสวิง ขึ้น ขึ้นลงบ่อยๆนะ กลยุทธ์ที่เขาใช้เนี่ยจะดี จ่ายปันผลจุกเลยแหละ <laughs> นะครับ เพื่อนๆลองเปรียบเทียบกับเดือนพฤศจิกายนดู ย้อนหลังมาล่างขึ้นบนนะเพื่อนๆวันที่7วันที่15 21จ่ายเป็นผล 0.28 27 24 ลงมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เขียนสรุปเงินปันผลที่ได้นะครับ อัปเดตบนลงล่างตั้งแต่ พฤศจิกายนนะครับไล่มาเรื่อยๆ กันยายน สิงหาคมนี่เป็นเดือนที่ผมซื้อครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ปันผลเข้านะครับ ผมก็แปลงมาเป็น US ดอลลาร์อย่างนี้ แล้วก็แปลงมาเป็นบาท อันนี้ผมสะสมตัวที่เขาหักภาษีนะที่จ่ายไปด้วยนะ สรุป รวมแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นแนวโน้ม แต่ว่าราคามันก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้ด้วยเนาะ อัตราแลกเปลี่ยนด้วย ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนดีนะครับ ก็คือบาทอ่อนอ่ะ เราก็จะได้แลกกลับไทยมาเยอะนะครับแปลงเป็นเงินบาทได้เยอะ ก็จากได้รับ58บาทต่อเดือนนะครับ ก็ลดลง อันนี้ผมสรุปเป็นแต่ละเดือนให้เพราะว่าบางเดือนมันจ่าย 2-3 ครั้ง 4 ครั้งอะไรนะ มารวมตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่า ทั้งเดือน สิงหาคมก็ได้เยอะอยู่นะ พอมา กันยายน ตุลาคมก็ได้พอๆกัน พฤศจิกายนนี่ลดฮวบเลย ลดไปเกือบครึ่งเลย เกินครึ่งเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ ธันวาคมเหลือ 0.94 ก็มีขึ้นมาเล็กน้อยตอนที่จังหวะบิตคอยน์มันขึ้นลง มีการสวิงตัว นี่ ราคาก็ประมาณ58บาท30บาท54บาท25บาท โดยประมาณก็30บาท รวมทั้งหมดที่ผมได้มานะตั้งแต่ซื้อเลยนะ 6.87 ดอลลาร์ ที่เป็นเงินบาทได้221บาท68สตางค์ หักภาษีนะที่จ่ายไป31บาท64สตางค์ สรุป มูลค่าพอร์ตนะครับ เทียบระหว่างเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคม พฤศจิกายนนะครับมูลค่าพอร์ตรวมของผมมูลค่านะครับ เหลืออยู่600โทษที364บาท19สตางค์ ธันวาคมหายไปอีกนะครับเหลือ306บาท20สตางค์ ผมซื้อไว้ก็คือ31ดอลลาร์นะเพื่อนๆตีเป็น <coughs> เงินต้นทุนก็คือ 1,000 กับอีก15บาท 1,015 บาทแล้วก็อีก25สตางค์ เหลือ306 บาท 20 สตางค์เพื่อนๆ จำนวนหุ้นตอนที่ผมซื้อตอนแรกเนาะ 1.6508 ก็มาเหลือ 0.33 เพื่อนๆจะเห็นว่าจำนวนหุ้นมันหายไปด้วยนะเพื่อนๆ เอา ไม่รู้มันทำยังไง จ่ายปันผลเรา แต่จำนวนหุ้นเราก็หายไปด้วย ถ้ามันถึงศูนย์หุ้นเมื่อไหร่ผมก็ไม่ได้เนี่ย ก็เหมือนพอแตกอะเพื่อนๆ ก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไง แต่ผมว่า พอถึงตอนนั้นก็คงไม่ได้อะ ไม่ได้ปันผลแล้วประมาณนั้นครับ ก็ อันนี้ปันผล ที่ได้อันนี้สรุปรวมอีกทีนะเพื่อนๆแนวโน้มมันลดลงนะครับ แล้วก็เทียบ ตารางนี้ผมเปรียบเทียบระหว่างต้นทุน ที่ซื้อก็คือ 1,015 บาท 25 สตางค์ มูลค่าปัจจุบันนะครับ ข้างล่างคือเดือนธันวาคมเนาะเหลือ306 บาท 20 สตางค์ ปันผลที่ได้มานะครับ221 บาท 68 สตางค์ ผมก็จับ หักลบกันนะเพื่อนๆ ก็คือ เอาต้นทุน ลบกับตัวราคาปัจจุบันมูลค่าปัจจุบันอยากรู้ว่ามันหายไปเท่าไหร่นะเพื่อนๆแล้วก็บวกกลับไปที่ปันผลที่ได้มา สรุปติดลบอยู่487 บาท 37 สตางค์ติดลบมากกว่าเดือนพฤศจิกายนนะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับใครที่ชอบปันผลเยอะๆ แต่ส่วนตัวผมว่าไม่น่า work นะเพื่อนๆเนี่ย ก็คือติดลบมากกว่าเดิมอ่ะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆละกันนะครับ ว่าเพื่อเพื่อนๆส่วนไหนคนไหนเนาะเห็นว่าโอ้โหเป็นปันผลรายสัปดาห์แล้วก็ปันผล200 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพื่อ อยากลองซื้อแต่ว่ายังไม่มั่นใจก็ ให้ของผมเป็นแนวทางก่อนได้นะครับลงทุนไป1,000 กว่าบาท <laughs> ตีว่า 1,000 แล้วกันกลมๆนะครับ ติดลบไปเกือบครึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย